สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆ นั่นเองค่ะ แอปพลิเคชันนี้เกี่ยวกับการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แอปของเรามีชื่อว่ากำลังใจนี้แด่เธอบุคลากรทางการแพทย์ และนี่คือหน้าแอปของเราค่ะ หน้าแรกของเราก็จะมี สอง ตัวเลือกด้วยกัน ตัวเลือกแรกก็คือปุ่ม Open ตัวเลือกที่ สอง คือปุ่มเครดิต ปุ่มเครดิตก็จะเป็นหน้าของผู้สร้างแอปนี้นะคะ และอาจารย์ที่ปรึกษาแอปของเรานั่นเองค่ะ และก็กดปุ่มสีแดงคือปุ่มย้อนกลับค่ะ เมื่อกดย้อนกลับแล้วก็จะมาหน้าแรกของแอป ต่อไปกดปุ่ม Open กันเลย เมื่อกดปุ่ม Open แล้วก็จะมาหน้าที่สองของแอป หน้าที่สองก็จะมี สอง ตัวเลือกด้วยกัน ตัวเลือกที่หนึ่ง เขียนข้อความเพื่อเป็นกำลังใจ ตัวเลือกที่สอง ถ่ายรูปโดยแสดงสัญลักษณ์ชูสองนิ้วหรือ mini heart เมื่อท่านสนใจตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่ง ก็สามารถกดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้ว ก็จะมีให้เรากดปุ่ม Add a Photo เมื่อเรากดปุ่ม Add a Photo ก็จะมี สอง ตัวเลือกด้วยกันคือ Take Photo กับ Upload ถ้าเรามีรูปที่เราถ่ายเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกด Upload ได้เลย จะมาหน้าอัลบั้มเลยค่ะ กดเลือกรูปที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่ม Upload Photo ได้เลย แต่ถ้าเราอยากย้อนกลับไปหน้าก่อนหน้านี้ ก็สามารถกดปุ่มสีแดงด้านล่างนะคะ เมื่อเรากดปุ่ม Upload Photo แล้ว ก็จะเข้าสู่หน้าต่อไปเลยค่ะ คือหน้า Upload Photo เรียบร้อยแล้ว รูปภาพของคุณพร้อมอัปโหลดแล้ว โดยการอัปโหลดรูปภาพลง Facebook เพิ่มกรอบรูปที่ทางเราจัดทำขึ้น สามารถพิมพ์ชื่อค้นหากรอบว่ากำลังใจนี้แด่เธอบุคลากรทางการแพทย์ และอย่าลืมติด แฮชแท็ก กำลังใจนี้แด่เธอบุคลากรทางการแพทย์ อี ซี ที ยี่สิบเก้า เค เอ็ม ยู ที ที ต่อไปนะคะก็กดปุ่มคลิกกันเลยค่ะ ก็จะไปหน้าขอขอบคุณขวัญและกำลังใจที่มอบให้บุคลากรทางการแพทย์ และอย่าลืมอยู่บ้านเพื่อช่วยลดการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจแอปพลิเคชันของเรา สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใน description box ที่แนบไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ และฝากกดไลค์เพื่อสนับสนุนแอปพลิเคชันของเราด้วยนะคะ และอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เราจะมาฝากกับทุกๆท่านก็คือ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ โดยร่วมกันเปลี่ยนกรอบรูปที่ทางเราจัดทำขึ้น และติดแฮชแท็กกำลังใจนี้แด่เธอ บุคลากรทางการแพทย์ อี ซี ที ยี่สิบเก้า เค เอ็ม ยู ที ที สามารถพิมพ์ค้นหาโดยพิมพ์ว่ากำลังใจนี้แด่เธอบุคลากรทางการแพทย์ กรอบของเรามีหลายแบบให้เลือกด้วยกัน สามารถเลือกใช้ตามใจชอบกันเลยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ และขอขอบคุณที่สนใจแอพพลิเคชันของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ